ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า เดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราตัดกับเจ้าจากส่วนที่ลึกที่สุดภายในจิตใจของเจ้า เรามีคำปลอบโยนที่เปี่ยมด้วยสันติสุขเพื่อย้ำเตือนให้เจ้าแน่ใจถึงความรักของเรา จงอย่าฟังเสียงแห่งการกล่าวหา เพราะเสียงเหล่านั้นไม่ได้มาจากเรา เราพูดกับเจ้าด้วยน้ำเสียงแห่งความรักเพื่อชูใจเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ของเราพิพากษาอย่างยุติธรรมโดยไม่ใช้คำสบประมาทที่สร้างความอดสูใจ จงยอมให้พระวิญญาณของเราควบคุมความคิดจิตใจของเจ้า และขจัดคำหลอกลวงทั้งหมดที่พันผูกเจ้าอยู่ ลูกเอ๋ย จงรับการเปลี่ยนแปลงด้วยความจริงที่ว่าเราดำรงอยู่ภายในเจ้า ความสว่างของเรากำลังทอแสงอยู่เหนือเจ้า ดังพรแห่งสันติสุข จงยอมรับเอาความสว่างนี้ไว้และอย่าทำให้แสงนั้นต้องริบหรี่ลง เพราะความกังวลหรือความกลัวเลย ความบริสุทธิ์นั้นคือการที่เจ้ายอมให้เราเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่ภายในเจ้าและเมื่อเราอยู่ในเจ้าเราก็จะพร้อมทุกประการที่จะเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนจะตอบสนองต่อผู้ใดหรือต่อสิ่งใด จงหยุดนิ่งสักครู่เพื่อพระวิญญาณของเราจะมีโอกาสกระทำการผ่านเจ้า คำพูดและการกระทำที่ด่วนได้ใจเร็วย่อมไม่มีที่ว่างให้สำหรับเราและเป็นการแสดงออกถึงชีวิตที่ไร้พระเจ้าแต่เราปรารถนาจะอยู่กับเจ้าในทุกขณะเพื่อขัดเกลาความคิดคำพูดและการกระทำของเจ้าให้งดงาม อาเมน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่แปดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ข้าพเจ้า พ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าพระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่า ในหมู่คนต่างชาตินั้นอะไรเป็นความมั่งคั่งแห่งข้อล้ำลึกนี้คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่านอันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรีและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน หนึ่ง โครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเก้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่านซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้าท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองอาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
ฉันนั้นรู้ดีว่าความรักที่มีนั้นเป็นไปอย่างไร และเมื่อก่อนฉันก็รู้ดีว่ารักฉันที่มีได้เคยรู้และเข้าใจอาจจะดูแล้วเข้าทีนะ ต้องวางตัวไว้ก่อน จะหากไม่น่าสนก็คงไม่มองไม่เคยคิดจะต้องยอมยอมไม่กับใคร วันก่อนฉันนั้นได้ยิน